พี่น้องคะ9คนเป็นคนยิวพระเยซูรักษาหายหมดเลย10คน ถ้าเราฟังอย่างเงี้ย คนยิวควรจะกลับมาขอบพระคุณพระเยซูใช่ไหมคะ แต่เปล่าเลยคนยิวเหล่านั้นไม่ได้กลับมาขอบพระคุณพระเยซูแต่หนึ่งคนที่กลับมาเป็นคนสมาเรีย และคนสมาเรียต่างกันยังไงคนสมาเรียกับคนยิว ไม่คบหาสมาคมกันนะคะ เป็นเหมือนเป็น อะไรอะศัตรูกันไม่คบหากันนะคะถ้าคนสมาเรียเดินมาทางนี้คนยิวก็จะไปอีกฟากหนึ่ง จะไม่พูดกันนะคะ โกรธเคืองกันนะคะ <coughs> ตรงกันข้ามนะคะพี่น้องคนที่รู้จักการขอบคุณ กับคนที่ไม่รู้จักการขอบคุณนั้น ตรงกันข้ามกันมี1 ต่อ 9พี่น้องคะพี่น้องอยู่ฝ่ายไหน พี่น้องอยู่ฝ่าย1หรืออยู่ฝ่าย9คนคะ ขอบคุณพระเจ้าพี่น้องฝั่งตันโลอยู่ฝ่ายหนึ่งอาเมนขอบคุณพระเจ้านะคะ คงไม่แปลกใจมากนะคะพี่น้องที่คนส่วนใหญ่จะไม่ค่อยรู้จักการขอบพระคุณเพราะนี่เป็นลักษณะพิเศษอย่างหนึ่งของคนในยุคนี้ยุคสุดท้ายนี้นะคะเพราะว่าพระคัมภีร์ใน2ทิโมธีบทที่3ข้อที่1 ถึง 2ได้บอกว่า แต่จงเข้าใจข้อนี้คือว่าในสมัยจะสิ้นยุคนั้นจะเกิดเหตุการณ์กรียุคเพราะว่ามนุษย์จะเห็นแก่ตัวอกตัญญูไร้ศีลธรรม นะคะพระคัมภีร์บอกชัดเจนนะคะยุคนี้ นะคะ คนจะไม่รู้ การขอบคุณก็น้อยมากนะคะและ สิ่งที่สำคัญนะคะและก็จำเป็นมากในเช้าวันนี้ก็คือความเข้าใจที่ว่าพระเจ้าอยากให้เราทุกคนรู้จักขอบพระคุณพระเจ้าทำยังไงเราจะรู้จักการขอบพระคุณพระเจ้าได้นะคะขอให้เรามาเรียนจากชาวสมาเรียด้วยกันพี่น้อง ชาวสมาเรียที่เป็น ที่คนยิวไม่คบหานะคะเขาได้กลับมาขอบพระคุณพระเยซูประการที่หนึ่งค่ะพี่น้อง เมื่อ กลับไปดูสภาพของเราในอดีต นะคะอยู่ในข้อที่12 13ชาวสมาเรียเป็นคนแบบไหนคะในอดีต ที่เราอ่านมา ในข้อที่12 13ชาวสมาเรียเป็นคนแบบไหนก่อนที่เขาจะพบพระเยซูคริสต์ เขาเป็นคน ลืมแล้วอ่านมาเมื่อกี้ลืมไปแล้ว เขาเป็นอะไรคะ เขาเป็นโรคเรื้อน นะคะ เพราะว่าในตอนท้ายของข้อที่12บอกว่ามีคนโรคเรื้อน10คนมาพบพระเยซูยืนอยู่แต่ไกล ยืนอยู่แต่ไกลนะคะไม่ใช่ยืนอยู่ใกล้ยืนอยู่แต่ไกลนะคะโรคเรื้อนนะคะพี่น้องเป็นโรคที่ร้ายแรงมากในสมัยนั้น ประเทศไทยเราก็เคยมีโรคเรื้อนนะคะ รุ่นนี้อาจจะไม่ค่อยรู้จักแล้วแต่ตอนสมัยข้าพเจ้าเป็นเด็กข้าพเจ้าก็ยังเจอคนเป็นโรคเรื้อน มองภายนอก ไม่น่าเข้าใกล้เลยค่ะ เพราะว่าเนื้อตัวมีบาดแผลผุพอง มือเป็นไงฮะ พระประแดงเรามีโรงพยาบาลคนโรคเรื้อนอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวนี้ไม่รู้ยังมีรักษาอยู่ไหมแต่ข้าพเจ้าก็ไม่ค่อยเห็นคนโรคเรื้อนนานแล้วนะนานมากที่ไม่เคยเห็นเมื่อก่อนเขาก็จะเป็นคนที่อะไรมือกุดใช่ไหมนิ้วมือนิ้วเท้ากุดนั่นเป็นคนโรคเรื้อนนะคะในพระคัมภีร์ก็มีเหมือนกันนะคะ พระคัมภีร์บอกว่าคนโรคเรื้อนเนี่ยเป็นโรคที่ร้ายแรงนะคะเป็นโรคที่รักษาให้หายไม่ได้นะคะถ้าคนหนึ่งเป็นคนโรคเรื้อน ในครอบครัวถ้ามีคนหนึ่งเป็นอยู่ในครอบครัวไม่ได้ ต้องออกไปนะคะ ต้องออกไปอยู่ที่อื่นอยู่ไม่ได้นะคะเพราะว่าโรคนี้รักษาให้หายไม่ได้ แล้วก็ <coughs> เขาจะอยู่รวมกับคนอื่นอยู่ในรวมกับสังคมไม่ได้อยู่รวมกับชุมชนไม่ได้นะคะอยู่รวมกับครอบครัวเป็นที่รักก็ไม่ได้ เขาต้องไกลออกไปนะคะไกลออกไปจากครอบครัวอันเป็นที่รักนะคะต้องออกไปอยู่นอกเมือง เมื่อพระเยซูนะคะ เมื่อพระเยซูเสด็จไปเมื่อเขาพบกับพระเยซูในพระคัมภีร์บอกว่าเขายืนอยู่แต่ไกลเข้าใกล้ไม่ได้เพราะในธรรมบัญญัติของโมเสสนะคะ มีข้อห้ามถ้าคนเป็นโรคเรื้อนอ่ะ ใครถูกตัวใครแตะต้องคนนั้นก็จะไม่บริสุทธิ์คนนั้นก็จะมีมลทินด้วยดังนั้นคนโรคเรื้อนจึงเข้าใกล้คนอื่นไม่ได้นะคะนี่เป็นสภาพในอดีตนะคะของชาวสมาเรีย ที่เขาเป็นโรคเรื้อนเขาไม่มีความหวังเขาไม่มีความสุขเขาหมดหวังหมดโอกาสที่จะใช้ชีวิตร่วมกับคนอื่นนะคะ ชีวิตแบบนี้ก็ไม่มีความหมายอะไรเลย แต่พี่น้องคะปัจจุบันนี้คนหมดหวังยังมีไหมคะ คนหมดหวังยังมีอยู่ท่ามกลาง สังคมของเราใช่ไหมคะคนหมดความสุขมีไหม มีเพราะว่ามีหลายคนที่เคยเดินมาพูดกับข้าพเจ้าว่าชีวิตเขาไม่มีความสุขเลยไม่รู้ความสุขมันหายไปไหนหมดถึงแม้เขาพยายามจะทำหลายสิ่งหลายอย่างแต่เขาไม่มีความสุข หลายคน เป็นโรคซึมเศร้า หลายคนไม่มีโอกาสที่จะอยู่ร่วมกับครอบครัว ชีวิตแบบนี้ยังมีอยู่นะคะพี่น้อง ในพระคัมภีร์มักจะใช้โรคเรื้อนเป็นสัญลักษณ์ที่เล็งถึงความบาป เพราะโรคเรื้อนกับความบาปมีลักษณะคล้ายคลึงกันมาก ความบาปเป็นโรคเรื้อนฝ่ายวิญญาณทำให้มนุษย์ไม่มีสันติสุขกับพระเจ้าทำให้มนุษย์ไม่มีสันติสุขกับเพื่อนมนุษย์ด้วยกันทำให้เราไม่มีความสุขกับตัวเองนะคะความบาปทำลายชีวิตมนุษย์ทุกด้านทุกมุม ในที่สุดทำให้มนุษย์ต้องตายนะคะและตกในนรก ซึ่ง ในนรกนั้นก็มีไฟไหม้อยู่ตลอดเป็นนิจพระคัมภีร์กล่าวไว้ว่า ในหนังสือโรมนะคะบทที่3ข้อที่23กล่าวไว้ว่า เพราะว่าทุกคนทำบาปและเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้า
พระสิริของพระเจ้า
ในที่นี้บอกว่าทุกคนทำบาปไม่เว้นสักคนเดียวไม่เว้นข้าพเจ้าด้วยนะคะดังนั้นไม่มีการยกเว้นสักคนเดียว บางคนอาจจะคิดว่าคนผิวดำ นะคะ ทำบาป ดังนั้น นะคะคนผิวดำก็น่าจะต้องตกนรก หรือคนผิวขาวนะคะ เป็นคนชั้นสูงน่าจะได้รับพระพรใช่ไหมคะ บางคนก็คิดว่าผู้ใหญ่เป็นคนที่สมบูรณ์เด็กๆเป็นคนที่ยังไม่สมบูรณ์ จริงหรือไม่คะ ไม่ใช่นะคะไม่เป็นอย่างนั้นเพราะคัมภีร์บอกว่า ทุกคนทำบาปและเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้า นี่เป็นสภาพของเราค่ะพี่น้องเป็นสภาพของเราในอดีตที่เป็นโรคเรื้อนฝ่ายวิญญาณเมื่อเราคิดถึงสภาพของเราในอดีตเราเห็นอะไรบ้างคะพี่น้อง เราเห็นความน่ารังเกียจไหมคะ เราเห็นบาดแผลในอดีตของเราไหมบางคนอาจจะมีอดีตเราอาจจะไม่รู้ใคร ในอดีตของแต่ละคนเป็นยังไงแต่ ทุกคนมีอดีตนะคะบางคนเป็นไม่เป็นที่ยอมรับ ข้าพเจ้าก็เป็นคนหนึ่งเมื่อข้าพเจ้าเป็นเด็กข้าพเจ้าก็ไม่เป็นที่ยอมรับในครอบครัวเพราะข้าพเจ้านิสัยไม่ดีข้าพเจ้าขี้งอนก็เข้ากับพี่ๆน้องๆคนอื่นก็ยาก น้อยเนื้อต่ำใจเก่งนะคะข้าพเจ้าก็รู้สึกข้าพเจ้าโดนรังเกียจจากคนในครอบครัว นะคะ แต่พระเยซูคริสต์ทรงเมตตาและพระเยซูคริสต์ทรงเลือกคนที่คนอื่นไม่รักเราคนอื่นมองดูเราเป็นคนที่น่ารังเกียจเราเป็นคนที่ใช้กันไม่ได้พระเยซูเลือกเรานะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เราจึงมาเรียนรู้ที่จะขอบพระคุณพระเจ้าด้วยกันประการที่สอง เมื่อเราเข้าใจถึงสิ่งที่พระเยซูทำเพื่อเรา ชีวิตของคนโรคเรื้อนทั้ง10คนไม่มีความยินดีและไม่มีความหวังอะไรเลย แต่เมื่อเขาพบพระเยซูทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปนะคะพี่น้อง พระองค์ทรงโปรดรักษาเขาให้หายและเขามีชีวิตใหม่ เขามีโอกาสเมื่อเขามีชีวิตใหม่ เขามีโอกาสที่จะกลับบ้าน เขามีโอกาสที่จะอยู่กับคนที่เขารัก เขามีโอกาสที่จะมีความหวังใหม่อีกนะคะ การอัศจรรย์เกิดขึ้นอย่างไร ในทันทีที่คนโรคเรื้อนได้พบพระเยซู เขาก็ร้องให้พระเยซูขอความเมตตาจากพระองค์ เยซูเจ้าข้า โปรดเมตตาข้าพเจ้าทั้งหลายเถิดเขาร้องด้วยเสียงดัง นี่เป็นเสียงร้องของคนโรคเรื้อนนะคะ พระเยซูตรัสในข้อที่14ว่า จงไปสำแดงตัวแก่ปุโรหิตเถิด พระเยซู ไม่ได้บอกว่าเราจะทำ หรือเราจะรักษา หรือเราจะเมตตาเจ้าเลย พระเยซูไม่ได้บอก แต่พระเยซูเพียงแต่ตรัสว่าไปสำแดงตัวแก่ปุโรหิต คำตรัสนี้หมายความว่ายังไง คำตรัสนี้หมายความว่าพระองค์ได้ทรงรักษาเขาให้หายสะอาดแล้ว แต่พระเยซูทรง รองใจคนเหล่านั้นนะคะ ดูว่าเขามีความเชื่อหรือไม่ เพราะว่าคนโรคเรื้อนจะไปสำแดงตัวกับปุโรหิตได้ก็ต่อเมื่อเขาสะอาดแล้ว เขาหายแล้วเขาถึงจะไปสำแดงตัวกับปุโรหิต ให้ปุโรหิตเช็คดูร่างกายว่าคนนี้หายแล้วแล้วก็พร้อมที่จะไปอยู่กับครอบครัวได้ <coughs> เพราะว่าโรคเรื้อนนั้น หายไม่มีทางรักษาให้หายได้นะคะพี่น้อง ทีนี้เรามาดูเขาตอบสนองด้วยท่าทีอย่างไร เขาตอบสนอง กับคำตรัสของพระเยซูด้วยความเชื่อ พวกเขาทั้ง10คนก็เชื่อเขาจึงเดินทางไปหาปุโรหิตเมื่อกำลังเดินทางไป พวกเขาทั้ง10คนก็หาย มันเป็นการอัศจรรย์มันเป็นการอัศจรรย์ที่ได้รับการรักษาให้หายจากพระเยซู ในข้อที่15ในข้อที่15บอกว่าฝ่ายคนหนึ่งในพวกนั้นเมื่อเห็นว่าตัวหายโรคแล้วก็ได้สรรเสริญพระเจ้าพี่น้องคะตอนพระเยซูบอกให้ไปยังเป็นโรคเรื้อนอยู่เลย ยังสกปรกอยู่ยังไม่สะอาดเลยยังมีบาดแผลยังมีหนองไหลยังมีอะไรเยอะแยะไปหมดเลยแต่เมื่อเดินไปโห พอเห็นตัวเองสะอาด เราจะพอเราเห็นตัวเราสะอาดแล้วเราจะมีท่าทีไงพี่น้อง ถ้าเราพบอะไรการอัศจรรย์ที่พระเยซูทำอะไรกับเราแม้แต่อย่างเดียวเราตื่นเต้นใช่ไหมนิ่งเงียบไม่ได้ โอ้หายแล้วหายแล้ว อาจจะไม่ได้หายทีเดียวพร้อมกันปุ๊บปั๊บอาจจะหนึ่งคนข้างหน้าหายก่อนก็ได้เมื่อหายก็ดีใจตื่นเต้นหายแล้วหายแล้วสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเยซู มันเป็นความตื่นเต้นนะคะพี่น้อง เขาจึงสรรเสริญพระเจ้าด้วยเสียงดัง เพราะฉะนั้น เมื่อความตื่นเต้นเข้ามาในใจเราเราจะเงียบไหม เราพบการอัศจรรย์ในพระเยซูทำงานในชีวิตของเราเราจะเงียบไหม เพราะฉะนั้นพี่น้องคะ พี่น้องบางท่านอาจจะเพิ่งเคยมาร่วมนมัสการวันอาทิตย์กับเราแบบนี้ก็ดีใจนะคะที่พี่น้องเข้ามาแต่บางคนอาจจะ เขาทำอะไรกันอะทำไมร้องเพลงทำไมจะต้องเต้นทำไมจะต้องยกมือทำไมบางคนร้องไห้ เพราะว่าคนเหล่านี้เขาสัมผัสกับความช่วยเหลือจากพระเจ้าเขาพบกับพระคุณของพระเจ้า และเขานิ่งไม่ได้ค่ะพี่น้องเขาก็จะเป็นแบบนี้แหละเขาก็จะเสียงดังเวลานมัสการพระเจ้า เขาจะไม่ยืนอยู่เฉยๆหรอกค่ะเวลานมัสการพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้าสมควรที่จะสรรเสริญใช่ไหมคะ ขอบคุณพระเจ้านะคะ เพราะฉะนั้น อาเมนได้เสียงดังนะคะอาเมนเป็นไปตามนั้นนะคะเสียงดังได้ขอบคุณพระเจ้า เมื่อเราเห็นสิ่งที่พระเจ้าทรงกระทำกับเรานะคะ เราก็ขอบคุณพระเจ้า สิ่งที่พระองค์ทำเพื่อเรานั้นมีอะไรบ้างเยอะแยะมากมายคนที่ขึ้นมาเป็นพยานเขาไม่ได้แต่งเรื่องขึ้นค่ะแต่มันเป็นประสบการณ์ชีวิตจริงๆที่พระเจ้าทำกับเขาพระเจ้ามีพระคุณในชีวิตของเขานะคะเขาจึงขึ้นมาขอบพระคุณพระเจ้า อาจารย์เปาโลนะคะก็ได้สารภาพใน1โครินธ์บทที่15ข้อที่10ว่า แต่ว่าข้าพเจ้าเป็นอยู่อย่างที่เป็นอยู่นี้ก็เนื่องด้วยพระคุณของพระองค์ซึ่งทรงประทานแก่ข้าพเจ้านั้น พี่น้องคะเราดำรงชีวิตอยู่ได้โดยพระคุณของพระเจ้าถ้าไม่มีพระคุณของพระเจ้าแล้วชีวิตของเราก็ไม่มีค่าอะไรไม่มีประโยชน์อะไรเลย นะคะ ตามที่พระคัมภีร์ได้กล่าวไว้แล้วว่าเราทุกคนเป็นคนบาปจึงต้องตายและหลังจากนั้นก็ต้องถูกพิพากษาลงโทษแต่พระเยซูคริสต์ทรงสิ้นพระชน ที่ไม้กางเขนเพื่อเราเพื่อตายแทนเรานะคะเราจึงได้รับการยกโทษบาปและได้รับชีวิตใหม่นะคะ โดยความเชื่อทางพระเยซูคริสต์ นอกจากนั้นแล้วนะคะพี่น้องพระองค์ทรงสถิตอยู่ท่ามกลางเราช่วยดูแลชีวิตของเรามาเรื่อยนะคะข้าพเจ้าเชื่อพระเยซูมาตั้งแต่สมัยข้าพเจ้าเป็นเด็ก9 ขวบข้าพเจ้าตัดสินใจ เชื่อพระเยซูคริสต์ข้าพเจ้าก็ อยู่ในทางของพระเจ้าพระเจ้าดูแลชีวิตของข้าพเจ้าข้าพเจ้าเคยเป็นพยานให้หลายคนฟังมันไม่ได้ง่ายการที่ข้าพเจ้ามาเป็นคริสเตียนข้าพเจ้าก็โดนครอบครัวทอดทิ้งเลย ปล่อยให้อยู่กันตามลำพัง ข้าพเจ้า โดนหลายสิ่งหลายอย่างแต่พระคุณของพระเจ้ามีมากจริงๆเหมือนกับเมื่อกี้ใครพูดนะพระคุณซ้อนพระคุณผู้นำหรือใครพูด ข้าพเจ้าก็เจอแบบนั้นข้าพเจ้าก็พบอย่างนั้นจริงๆนะคะพระคุณของพระเจ้าซ้อนพระคุณในชีวิตของข้าพเจ้า นะคะ เพราะพระองค์ทรงตอบคำอธิษฐานพี่น้องบอกว่าไม่เห็นพระเยซูเลยแล้วพระเยซูจะตอบคำอธิษฐานได้ยังไงพี่น้องคะพระเยซูยังทรงพระชนอยู่วันนี้วันนี้และสืบสืบไปเป็นนิจพระองค์ทรงฟังคำอธิษฐานของเราอยู่นะคะพระองค์ตอบคำอธิษฐานของข้าพเจ้าพระองค์ตอบคำอธิษฐานของพี่น้องผู้เชื่อที่อยู่ที่นี่ทุกคนไม่มีใครจะบอกว่าพระเยซูไม่เคยตอบคำอธิษฐานเลยพระเยซูตอบคำอธิษฐานเพราะพระองค์ฟังคำอธิษฐานของเรานะคะ ถ้าจะมาพูดถึงบรรยายถึงพระคุณของพระเจ้าวันนี้ไม่พอแน่ๆพี่น้อง เรามาประการที่3เรามาเรียนรู้การขอบพระคุณพระเจ้าด้วยกันประการที่3เมื่อเรามีความสัมพันธ์ ขอโทษเมื่อเรามีความสัมผัสฝ่ายวิญญาณไว ประการที่3เมื่อเรามีความสัมผัสฝ่ายวิญญาณไว ความสัมผัสคืออะไรคะพี่น้อง ความรู้สึก รู้สึกเร็ว แตะต้อง ถูกต้อง กระทบ โดนใช่ไหมคะสิ่งเหล่านี้เป็นความสัมผัส ชาวสมาเรียมีความสัมผัสฝ่ายวิญญาณไว ในข้อที่15ตอนท้ายบอกว่า จึงกลับมาสรรเสริญพระเจ้าด้วยเสียงดัง คำว่ากลับมาพี่น้อง คำว่ากลับมาแสดงให้เห็นถึงความรู้สึกไวฝ่ายวิญญาณ นะคะ คนสมาเรียชาวสมาเรียคนนี้ความรู้สึกของเขาไว ส่วนคน9คนที่เหลือมีความเชื่อเหมือนกันค่ะพี่น้อง เขามีความเชื่อเหมือนกันแต่ความเชื่อของเขานั้นไม่สมบูรณ์เขาเชื่อว่าพระเยซูทรงรักษาเขาให้หายได้เขาจึงเดินทางไปหาปุโรหิต เขาเดินไปนะคะด้วยความเชื่อฟังแต่เขายังไม่เชื่อว่าพระเยซูเป็นองค์พระผู้ช่วยให้รอดในชีวิตของเขาเพราะความรู้สึกฝ่ายวิญญาณของเขานั้นไม่ไหว นะคะ ส่วนคนสมาเรียที่เป็นศัตรูกับคนยิวเนี่ยเขามีความรู้สึกไวกว่านะคะ พระเยซูผู้ทรงรักษาเขาให้หายสะอาดนั้นเป็นพระผู้ช่วยให้รอดในชีวิตของเขาเมื่อเขากลับมาถึงพระเยซูแล้วเขาก็ทำยังไงฮะท่าทีของเขา เขาก้มลง กราบพระเยซูนะคะคำว่ากราบพี่น้องหมายถึง การนมัสการพระเจ้า เหมือนที่เราร้องเพลงเนี่ย เรากำลังนมัสการพระเจ้า การที่เรายกมือขึ้น เป็นการที่เรากำลังนมัสการพระเจ้าสูงสุดนะคะ ชาวสมาเรียคนนี้กลับมาและกราบลงที่พระบาทของพระเยซู นี่เป็นการสำนึกในพระคุณของพระเจ้า ที่ทรงมีต่อชีวิตของเขา การขอบพระคุณพระเจ้าเป็นท่าทีที่สำคัญมากนะคะสำหรับคริสเตียนเราต้องมีท่าทีในการที่จะ นมัสการพระเจ้า เพราะชีวิตของเราเราได้รับความช่วยเหลือจากพระเจ้าหากปราศจากพระองค์แล้วเราก็คงไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้การขอบพระคุณจะทำให้ชีวิตของเราใกล้ชิดกับพระเจ้ามากยิ่งขึ้นนะคะ ดังนั้นพระเยซูตรัสในข้อที่19ว่า จงลุกขึ้นไปเถิดความเชื่อของเจ้าได้กระทำให้ตัวเจ้าหายปกติ หายปกติคำนี้นะคะพี่น้อง ไม่ใช่เพียงรักษาโรคฝ่ายร่างกายเท่านั้น แต่หมายความว่าความรอดฝ่ายวิญญาณด้วยค่ะ พระคัมภีร์บางฉบับบอกว่า ความเชื่อของเจ้าทำให้เจ้ารอดแล้ว ความรอดนะคะ <coughs> เรารอดจากการเป็นทาสของบาป รอดจาก อาถรรพ์คำสาป รอดจากเจ้ากรรมนายเวร และไม่ต้องตกในบึงไฟนรกเพราะพระเยซูทรงยกหนี้บาปของเราแล้ว อาเมนไหมคะพี่น้องพระเยซูยกหนี้บาปของเราแล้วคนสมาเรียก็ฉวยโอกาสนี้นะคะที่จะกลับมาขอบพระคุณพระเยซู การขอบพระคุณพระเจ้านั้นมีโอกาสที่จะทำได้มีโอกาสที่จะถ้าเราผ่านโอกาสนี้ไปนะคะมันก็จะหมดไป ถึงแม้ว่า9คนนั้นนะคะ เขาได้รับการรักษาฝ่าย ร่างกายก็จริง แต่ก็เป็นที่น่าเสียดายเขาปล่อยให้โอกาสของเขานะ่ะผ่านไปนะคะ ชาวสมาเรียเขามี ประสาทสัมผัสที่ไวนะคะเขาจึงฉวยโอกาสนี้และก็กลับมาขอบพระคุณพระเยซูแล้วก็ได้รับความรอดฝ่ายวิญญาณด้วย พระเจ้าทรงโปรดเมตตาทุกคนเสมอ พระองค์ประทานพระคุณแก่ทุกคนเหมือนกัน ในเช้าวันนี้ พี่น้องนั่งอยู่ที่นี่ทุกคนพระเยซู ทรงเมตตาทุกคนเท่ากัน เพียงแต่เราจะ มีความสัมผัสไวต่อพระวิญญาณของพระเจ้าหรือไม่ ไวต่อเสียงเรียกของพระเยซูคริสต์เจ้าหรือไม่นะคะ และใครล่ะจะขอบคุณพระเยซูได้ คนที่จะขอบพระคุณพระเยซูได้ก็คือคนที่มีความสัมผัส ฝ่ายวิญญาณไวนะคะคนที่รู้จักขอบพระคุณพระเจ้าก็ มีเรื่องราวมากมายนะคะที่จะบอกนะคะเหมือนที่บอกแล้วว่าวันนี้ทั้งวันก็พูดไม่หมดนะคะ <coughs> เรานะคะ จะไม่บ่น เมื่อก่อนเรา อาจจะเป็นคนที่ขี้บ่น หรือว่าเมื่อก่อนเราไม่บ่นเดี๋ยวนี้พอมาเป็นคริสเตียนแล้วขี้บ่นมากกว่าเดิม <laughs> นะคะเราจะ เปลี่ยนคำบ่นเป็นการขอบคุณพระเจ้า พี่น้องคะบางคนอาจจะรู้สึกว่าปีนี้ โอ้ปีนี้ฉันโชคร้ายเหลือเกิน มีเหตุการณ์ เกิดขึ้นในชีวิตฉันมากมาย ฉันพบกับความยากลำบากฉันตกงานรายได้ลดลงค่าโรงเรียนลูกก็มาแล้วขายของก็ไม่ดีโรคภัยไข้เจ็บก็รุมเร้า นะคะแต่พระคัมภีร์ท้าทายเราว่าจงขอบพระคุณพระเจ้าทุกกรณี ขอบพระคุณพระเจ้าวันนี้พี่หนุ่มมาเป็นพยานผมป่วยขอบคุณพระเจ้า พี่น้องคะ คนไม่เป็นคริสเตียนจะพูดคำแบบนี้ได้ไหมคะ ขอบคุณ เทวดาฟ้าดินที่ทำให้ฉันป่วยอย่างนี้ไหมคะไม่เราขอบคุณพระเจ้าได้ทุกสถานการณ์นะคะไม่ว่าเราจะป่วยเราจะดี เราขอบคุณพระเจ้าอยู่เสมอนะคะ ไม่ว่าเราจะตกอยู่ในสถานการณ์อย่างไรก็ตามนะคะ พระเจ้า นึก ให้เรานึกถึงพระเจ้าเสมอนะคะและพระเจ้าจะไม่ทรงทอดทิ้งเรานะคะ พระองค์จะทรงสถิตอยู่กับเราทุกที่ที่เราไปพระองค์ทรงรักเราจนถึงที่สุดนะคะรักเราในขณะที่เรายังเป็นคนบาปอยู่ ถึงแม้ท่านจะไม่เชื่อพระเยซูวันนี้ แต่พระเยซูรักท่านค่ะ พระเยซูรักปูพระเยซูรักทุกคนที่ฝั่งสำโรงที่มาในเช้าวันนี้พระเยซูรักทุกคนนะคะ รักทั้งที่เราไม่น่ารัก เหมือนข้าพเจ้าเป็นเด็กที่ไม่น่ารัก แต่พระเยซูรักถึงแม้เป็นผู้ใหญ่เวลานี้อายุมากแล้วก็ไม่ได้น่ารักทุกเรื่อง มีมากมายที่ข้าพเจ้าก็ต้องรับการแก้ไขต้องรับการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาแต่สิ่งหนึ่งที่ข้าพเจ้าสัมผัสได้นั้นคือยังไงก็แล้วแต่แต่พระเยซูทรงรักข้าพเจ้าเสมอ ขอบพระคุณพระเจ้านะคะพี่น้องก่อนจะจบพระคำข้าพเจ้ามีเรื่องหนึ่งจะเล่าให้ฟังถึง คนหนึ่งที่สามารถขอบพระคุณพระเจ้าเป็นเหตุให้เขามาขอบพระคุณพระเจ้าได้มีชายคนหนึ่งนะคะเป็นอนุชนเป็นคนหนุ่มสาวนะคะ เขาได้รับอุบัติเหตุ เขาได้รับอุบัติเหตุ เสียขาไปข้างหนึ่ง เรื่องของเขาไม่ได้บอกว่าเขาอุบัติเหตุด้วยเรื่องอะไรแต่เขาต้องเสียขาไปข้างหนึ่งนะคะ ชีวิตของเขามีแต่คำบ่นว่า บ่น โอ๊ยทำไม ต้องพบกับสิ่งเหล่านี้ บ่นต่อว่าต่อโชคชะตาบ่นต่อว่าต่อสิ่งที่เขานับถืออยู่ในเวลานั้นบ่นต่อว่าเขาไม่พอใจนะคะใช้ชีวิตลำบากเพราะว่าเมื่อก่อนเขาเคยเตะบอลได้เขาเคยทำงานได้แต่เดี๋ยวนี้มีขาข้างเดียว บ่นถึงชีวิตของตัวเองนะคะแต่วันหนึ่ง เขามาพบพระเยซู และเมื่อเขาพบพระเยซูเขาได้สัมผัสกับความรักของพระเยซู ชีวิตของเขาก็เปลี่ยนไปจากคำบ่นนะคะก็เป็นการขอบพระคุณพระเจ้า เขาถวายตัวเองในการไปเรียนพระคัมภีร์ในโรงเรียนและเขาก็ได้ไปเป็นมิชชันนารี เขาได้ออกไปประกาศที่ ให้ออกไปประกาศกับคนผิวดำที่แอฟริกา และตอนสมัยนั้นนะคะก็ยังมีเผ่ากินคนอยู่ เขาไปประกาศเรื่องราวข่าวประเสริฐของพระเยซูด้วยใส่ขาปลอมนะคะใส่ขาเทียมไป และขณะที่เขาไปประกาศเรื่องราวของพระเยซู มีคนกินคนท่ามกลางคนกินคนนั้นนะ คนเหล่านั้นก็ลุมมานะคะอยากจะกินเขาอยากจะกินเนื้อของเขานะคะ แล้วก็สิ่งที่ชายคนนั้นทำเขาทำไงรู้ไหมคะพี่น้อง เขาถอดขาปลอมของเขาเนี่ยค่ะโยนออกไปให้ คนกลุ่มนั้นเลยก็ลุมกันมาตุมมาต้มเลยนะคะก็กัดกินขาปลอมกินได้ไหมคะ กินไม่ได้โอ้เกิดอัศจรรย์เกิดขึ้นนะคะ คนเหล่านั้น ภายหลังกลับใจมาเชื่อในพระเยซูเพราะว่า ขาของชายคนนั้น กินไม่ได้ โอ้พระเจ้าเขายิ่งใหญ่นะคะ นี่ก็เป็นเหตุหนึ่งค่ะพี่น้องที่ทำให้เขามีเหตุที่จะสรรเสริญพระเจ้านะคะถึงแม้จะมีขาเดียวค่ะพี่น้องแต่ ก็เป็นเหตุให้เขาได้ขอบพระคุณพระเจ้าได้นะคะ เพราะฉะนั้น เราจะไม่บ่น อาเมนไหมคะ ไม่ได้บอกพี่น้องนะข้าพเจ้าก็บอกตัวเองเพราะข้าพเจ้าก็จะไม่บ่น นะคะข้าพเจ้าจะขอบคุณพระเจ้าในทุกๆเรื่องเลยนะคะ ข้าพเจ้าจะไม่บ่น ให้เรามารู้จักการขอบพระคุณพระเจ้าเหมือนชาวสมาเรียนะคะขอบพระคุณพระเจ้า ชีวิตของคนสมาเรียก็สอนเราด้วยนะคะว่าเราจะขอบพระคุณพระเจ้าได้อย่างไรนะคะมีสิ่งสำคัญอยู่2ประการนะคะประการที่1ไม่ใช่ประการที่1ที่1นะคะถ้าประการที่1เดี๋ยวยาวไปอีก1นะคะขอบคุณด้วยปาก ขอบคุณด้วยปาก ด้วยการอธิษฐานและสรรเสริญพระเจ้าคนสมาเรียได้สรรเสริญพระเจ้านะคะเขาสรรเสริญพระเจ้าด้วยเสียงดัง ขอบคุณพระเยซูขอบคุณพระเจ้าที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของข้าพระองค์เดี๋ยวนี้สะอาดแล้วเมื่อก่อนเขาสกปรกอยู่กับคนอื่นไม่ได้ ปากก็ร้าย ขี้นินทาชาวบ้านเดี๋ยวนี้เปลี่ยนแล้วนะขอบคุณพระเจ้าได้นะคะกับสิ่งเหล่านี้เมื่อก่อนอาจจะขี้โกงนะเดี๋ยวนี้สัตย์ซื่อแล้วเมื่อก่อนอาจจะติดเหล้าติดไพ่ติดโอ้สารพัดเดี๋ยวนี้พระเจ้าเปลี่ยนขอบคุณพระเจ้านะคะเราขอบพระคุณพระเจ้าได้ด้วยปากของเรานะคะ และเราขอบพระคุณพระเจ้าด้วยการนมัสการพระเจ้า เมื่อมาคริสตจักรพี่น้องไม่ต้องเขิน นมัสการพระเจ้าเต็มที่เลยค่ะอยากยกมือสรรเสริญพระเจ้ายกมือเป็นที่ ถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยนะคะสรรเสริญพระเจ้า เราสามารถที่จะนมัสการพระเจ้าด้วยการถวายทรัพย์ นะคะเราขอบพระคุณพระเจ้า พระเจ้าดลใจเรา ให้เราถวายเราก็ถวาย ตามกำลังที่เรามีอยู่ไม่ได้ด้วยใจฝืนใจให้ พี่น้องคริสเตียนถวาย10 รถก็ถวายด้วยใจที่สัตย์ซื่อนะคะตู้ถวายเราอยู่ที่นั่นซองเรามีพี่น้องสามารถใส่ได้พระเจ้าก็อวยพระพรเรานะคะ เราสามารถที่จะถวายตัวในการรับใช้พระเจ้าได้งานรับใช้มีมากมายพี่น้องในคริสตจักรของเราเราสามารถแบ่งเบาภาระคนอื่นได้ แบ่งเบาภาระแม่ครัวในห้องครัวก็ได้เราทำได้หลายอย่างนะคะ ทำทุกอย่างขอให้เราทำด้วยใจขอบพระคุณและเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าให้เหมือนกับชาวสมาเรียนะคะที่กราบลง ที่พระบาทพระเยซู อาเมนไหมคะอาเมนค่ะขอพระเจ้าอวยพรนะคะ